ตก โอ้ยหมึกสองตัวมึงจะซ้อนอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ขอดูหนึ่งเก้าสิบห้าเก้าสิบห้า ก็ใส่อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย อืมดัดเหลืองร้อยยี่สิบ อันนี้บวกอีกห้า เอ๊ ก็คือเซตนี้เป็นเซตสิบหกบวกสิบนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับแล้วก็เล่นสิบหกด้วยแรงสิบห้าคุมเก้า เป็นเซต item หนึ่งนะแล้วก็เล่นเล่น item สองได้ประมาณหนึ่งนะครับก็เล่นได้หมดนั่นแหละ คือเป็นเซตที่รวมๆกันเลย แล้วก็ เป็นเซตที่ หัวเด้งนะครับนับว่าหัวเด้งนะไม่ได้กันเหยียบนะครับหัวเด้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าหัวเด้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะเนี่ย ถามว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไงเนี่ยเนี่ยเพราะว่ามงกุฎนี้ครับมงกุฎมันบวกตามช่วงกิจกรรมนะครับมันมันจะบวกหัวเด้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูตามแถบข้างล่างนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยอย่างเช่นมงกุฎเนี่ย มันจะมีเนี่ยไหมเนี่ย เมื่อโดนเหยียบจะเด้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ มันก็รวมกับทรงผมนี้ที่ หัวเด้ง เก้าสิบ นะครับ นี่แหละแล้วผมก็แต่งแต่งแต่งไอชุดนี้ก็กันไก่ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กันไฟฟ้า ยี่สิบ แล้วก็ เอ่อด้านเหลือง ห้าเปอร์เซ็นต์ กดดันนาน สิบห้า แล้วก็แรงผลัก ยี่สิบห้า นะครับ นี่แหละประมาณนี้ แล้วก็เปอร์เซ็นต์สิ่งกีดขวางเมื่อชนสิ่งกีดขวางหนึ่งครั้งแรกนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วต้องใช้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับกันร้อยเปอร์เซ็นต์สิ่งกีดขวางร้อยนะครับกันไก่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็กันเมลอนร้อยกันถาดร้อย หลักๆประมาณนี้พอแล้ว แล้วก็ในส่วนของ สัตว์เลี้ยงจะเป็นสัตว์เลี้ยงอันนี้นะมันจะแปลกๆหน่อยนะครับก็คือกันไก่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ความเร็ว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เลยรวมกับอันเนี้ย ศูนย์จุดห้า แล้วก็อันเนี้ย ศูนย์จุดห้า ก็เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมกำไรกับ เอ่อไอถุงมือกับ สัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับมันบวกกันเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอันเนี้ย หนึ่งจุดห้า มันก็ มันก็เป็น สองจุดห้า สองจุดห้า ไปบวกกับตรงนี้อีก สองจุดห้า ก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปบวกกับ booster ที่บวกเป็น สามเอส อยู่แล้วก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บก็จะบวกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ พอดี อืม คนนี้มดไปเล่นไม่โดนไปเหรอครับอืมยังไม่โดนครับยังไม่โดนแต่ผมก็เล่นมานานแล้วนะก็ไม่ไม่รู้ว่ายังตอนนี้ยังตั้งแต่ค่ายใหม่อะยัง ใครจะโดนหัวเด้งกัน โอเคโดน ว้าว เสือว่าง เสือไม่ทำงาน เอาจริงผมว่าผมจะผมจะปรับ ผมจะปรับใหม่นิดนึงนะเสร็จ จริงๆถ้า อยากได้แรงผลักด้วยอ่ะ แบบใส่แรงผลักเยอะๆไปเลย <laughs> นะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนว่า คือด้านเหลืองมันเยอะเกิน อืม ไป แล้ว <laughs> เออ ต้องมีชุดที่แบบอันนี้ของน้องหน่อย อืม ไปเลย หลบทุก หลบทุกไอเทมจริงๆผมเนี่ย เทมไม่เก็บ เพิ่งมีเสกเฮ้ยโอ้โหผมว่ามันก็คงปิงแหละ อืมดูดิ อุ้ยโอ้โหปิงไม่พอกูโดนเสกอีก ตัวอะไรขนาดนั้น เนี่ยเทพผมเก็บไม่ขึ้นเลยว่ะ มันมาขึ้นทีหลังแล้วอะโอ้เล่นยากแล้วอย่างนี้ ผมว่ามันดักเทพผมแน่เลย อืม
스피드만
ดีเลย์อยู่ประมาณนึง
자신 있었는데.
เดี๋ยวผมดูก่อน มันไปดึงอะไรวะ
조 금만 쉬고 싶어.
เดี๋ยวผมพยายามปิดปิดไปก่อนเผื่อมันดึงเน็ต
이번은 양보해주지. 이것저것 생각하지 말고 앞만 보고 달려.
อุ้ยห้องเต็มแล้วห้องเต็มแล้ว stream ตอนนี้ลื่นไหมครับมีมีแบบ ใครที่แบบกระตุกหรืออะไรสามารถรีได้นะผมไม่แน่ใจว่า stream มันลื่นไหม
마지막 바퀴.
โอ้ย ผมว่าหลบไปแล้วนะเมื่อกี้ อ่ามันมาเพื่อดัก ไอ้หน้าปุ๋ยก็มาดิ
왜 이러고 있는 거야?
ของผมจัดบ้างเดี๋ยวเบอร์บ้างเออน่าน่าน่าจะเห็นเหมือนกันหมดแล้วครับถ้าอย่างนั้นนะผม stream แค่เจ็ดร้อยยี่สิบหกสิบเฟรมอะ แต่นะมีประเด็นละมีประเด็นละ มาเลยแค่เครื่องยังไม่ติดแค่นั้นแหละตอนนี้ ขอ warm ก่อน แค่ ping เฉยๆไม่เฉยนะจริงๆอ่ะมันก็เสียเปรียบอยู่นะ ping อ่ะ เมื่อกี้มีดงมีดัก โอ้ยโอ้เก็บเทพไม่ได้ไม่ต้องหวังเลยอะเรื่องไอเทมอ่ะ โอ้ เสือไม่ว่าง อันแน่ เออโอ้เสือไม่ว่างเยอะเลย โดนครับผมไป อุ๊ย ใช้ก่อนเลยดีกว่า หนึ่งสองสามเบรก เฮ้ยเล่นอะไรเล่นเป็นไหมเนี่ยเล่นเกมเป็นเฮ้ยอะไรวะเนี่ย คือผมไม่รู้ผมจะเลี้ยวไปไหนนะเมื่อกี้เหมือนเหมือนจะโดดจูเลยนะอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยแรงผลักเห็นไหม มันก็ ผมว่ามันโอเคขึ้นนะ ตอนนี้เนี่ยปิงมีร่วงร่วงดีครับปิงเยอะมากผมปิงส้มแล้วเนี่ย ดูดิ มันเล่นยากมาเลยอะ ปิงส้มมันเล่นยากนะแล้วมันเล่นไม่ได้นะเอาจริงๆอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
허무하고.
บอกก่อน เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป เล่นอันนั้นก่อน คือเล่นให้เน็ตมันดีก่อน เล่นให้เน็ตมันดีก่อนนะ เอ่อ พี ซี ก็ได้ไปเล่นที่เพราะว่า เน็ตเน็ต ping ไม่ไม่ไม่ค่อยมีมีปัญหากับอันนี้เท่าไหร่ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องเทพมานะ ก็คือเล่นไปเรื่อยครับ เดี๋ยวว่าจะ อืมแต่งตัวแฟชั่นก็นานมากจริงๆอะ คิดแฟชั่นไม่ออกเลยไม่ได้คิดมาด้วย โอ้ชื่อแดงชื่อเทพมารเอ้ยอันนี้ชุดเทพมารชุดเทพมาร มันก็ไม่แย่นะเล่นนัดเหลืองแบบเซตนี้ คือเราเล่นให้มันไม่ตายก็พอ ผมขอแค่นั้นก็พอแล้วอะ เขาจะรีบวิ่งก็เรื่องของเขาเราเล่นไม่ตายก็พอ เนี่ยเราก็ไม่ต้องรีบของเราอะเห็นปะ มันพอเว้ยจริงๆอะ เอาไว้แบบเป็นสำหรับแบบแนวทางสำหรับคนแบบขี้เกียจเปลี่ยนเปลี่ยนชุดอะครับ แต่ของมันก็ต้องมีระดับหนึ่งนะเอาจริงอะ ได้เหลือด้วย แบบเล่นแบบค่อยๆไปอะไม่ต้องรีบอะ
일 등인가? 시시하군.
แดดแค่นี้ยังเบรกบนโอ้โหเก้าสิบห้าผมว่ามันเยอะมากเลยนะ คือแต่ละผมอะ ดัดเหลืองเก้าสิบห้า บล็อก E มันก็พอนะเว้ย สมัยก่อนก็เล่นเจ็ดสิบก็พอ ผมเป็นทั้งสองเซิร์ฟเลย แล้วเป็นแค่เกมเดียวเลยนะ เอ๊ะแต่ผมไม่ได้สอนให้ Windows หรือเปล่า เหมือนจะ ไอ้นี้เปล่าแนะนำ แป๊บนึงนะ คือปิงก็แย่พออยู่แล้วอะแป๊บนึง เสียงเทมไม่ค่อยได้ยินหรือว่าแก่แล้ววะ เอ้า นึกจะมาก็มาหมึก อะไรนี่ เอารถทาดิก ลบ เดี๋ยวผมคิดแป๊บนึงแหมมาสักกลาง stream เลยปัญหานี้ คือมันต้องเข้าไปในไฟล์ไง เอ้ยแต่ผมงงว่าทำไมถึงไม่ไม่ทักเฟซผมมา มันมันจะง่ายกว่าไหมถ้าแคปกับปัญหารูปภาพแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมาแบบในในเนี้ยถ้ามันเกิดปัญหาในรอบที่สองอะ ไม่ใช่เฟซไม่ใช่เฟซหรือว่า Discord อะไรแบบทักผมมา มันจะง่ายกว่าปะ ผมว่ามันน่าจะแก้แก้ได้แก้ได้ง่ายกว่านะ อันนี้พูดตรงๆ เอ่อการตั้งค่าของการ์ดจออย่างเช่นเราใช้ NVIDIA ใช่ไหม อาจจะต้องไปปรับข้างในหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ห้องนี้แม่งหลายรอบแล้ว แล้วมึงได้หมึก แล้วกูโดน โอ้ยหน้าปุ๋ย แล้วมึงได้เสกอีกไหมเนี่ย ไม่ไม่ปาเทม มันได้เสกแน่เลย ผมลบก่อน
생각은 없어.
โอ้โห คือถ้ามันจะได้ขนาดนั้นนะ ถามจริงเหอะ ได้หมึกมาอีกทีนึงงอมมานะ อุ้ย
한심하군.
โอ้โห เอ้า เดี๋ยว โอ้โห นี่นะ ผมว่าไม่รอด ยังไงยังไงก็ไม่รอด นั่นเนี่ย โอ้ ตู่แม่งดี ควรจะเป็นคนที่วิ่งไว แต่มึงอะไร หลบ หลบให้หมด หลบไป พี่มาไล่น้อง ถ้ามันไม่หัวเด้งนะ แม่งเอ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะนะ โห เกือบ สวัสดีครับ ขอแบบไม่โดนหัวเด้งกลางอากาศได้ไหมอ่ะ รอบเนี้ย ขอเล่นก่อน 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 มึงอย่าเพิ่งมานะ มึงอย่าเพิ่งมา แป๊บนึงแป๊บนึง รอ กูบอกมึงอย่าเพิ่งมา โอ้ มาทำไม แม่งพูดยังไง ตรงกันข้ามทุกอย่าง ตก โอ้ย หมึกสองตัว มึงจะซ้อนอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นทาง เล่นดีๆ เอ้ย เอ้ย โอ้ ทำไมมันยังไม่พอใจอ่ะ ขอบใจมากเลยที่เงียบ เพราะว่าเราจะไม่หลงกล
생각은 없어. 없 어. 하는 거다.
เฮ้ย เอาเลี้ยวไปไหนเนี่ย โอ้ งงจริงนะเว้ย แบบ โอ้ย เอ้า แล้วไก่อะ คือที่มันตั้งเยอะตั้งแยะมันไปไหนอะ
เคยเจอตึงๆไหมครับ
อุ้ยเยอะแยะครับ ตึงมีเยอะเลย จริงๆอะ ส่วนมากที่ผมเจอนะ ผมเจอแบบซวยๆอย่างเดียว
리더만큼
ผมซวย
자신 있었는데 내가 왜
อืม แบบอย่างนี้เลยอะ ขอบคุณที่โดเนทครับ
고독하군. 내 경쟁심에 불을 붙일 사람은 없는 건가?
ย้อนไหมครับ ย้อนครับ ผมไม่ได้ stream นานๆที stream ไง ก็เลยเออต้องย้อนแหละ แล้วดูการจั่วเทมแต่ละทีนะ เกือบจะขิดมากอะแต่อย่าง เก็บไอเทมไว้ใช้กับคนที่ใช่ ยังยังยังไม่ใช้ อ่าฮ่าได้ใช้แล้วเว้ย ไม่โดนหรอก ไอ้หน้าหนังปุ๋ย ฮันแน่จะทำอะไรเอ่ย ขออนุญาตชูนะครับผม ห้าสิบวิ อืม
한 번 정도는 날 이겨보는 게 어때?
อ่ะไปกันต่อครับลุยกันต่อลุยกันต่อ อย่าเพิ่งออก อยู่กันก่อน อย่าไม่หนำใจ มึงวางได้ทำไมตรงนี้ โอ้โหกู แล้วโอ้โอ้แหลกแหลกจัดแหลกจัดแหลกจัดหมึกมาสามสองอ่ะกูยอมโดนละเออโอ้งอม อันดับสองกับสามเออหลุดอีกแล้วอืม
소원의 돌을 포기할 순 없지.
เออสงสัยแบบเป็นดรอปๆหรือมั้งตรงนี้
하는 거다.
โอ้ชูหมดแรง อืม โอเคงั้นเดี๋ยวผมพักก่อน ไปแล้วครับทุกคน